อยากจะตั้งเป้าหมายต้องเริ่มยังไง ใครๆก็บอกว่าชีวิตที่ดีต้องมีเป้าหมาย มันจะทำให้เราอยากตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้า และทำให้สิ่งที่เราอยากได้มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากขึ้น ฟังแบบนี้แล้วก็อยากจะมีกับเขาบ้างเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ลองมาฟังกันค่ะ เริ่มจาก หนึ่ง Big Why ค่ะ อะไรคือเหตุผลที่เราอยากทำสิ่งนั้น เช่น ถ้าอยากตั้งเป้าเรื่องสุขภาพ คำถามคือทำไมถึงอยากมีสุขภาพดี เพราะช่วงนี้หาเงินมาได้ก็เอาไปจ่ายให้โรงพยาบาล หรือหมอบอกว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม คุณอาจจะเสียชีวิตได้ภายใน สอง เดือน สอง ทำให้มันเฉพาะเจาะจงลงไป ด้วยการถามว่าสุขภาพดีมาจากการทำอะไรได้บ้าง เช่นลดน้ำหนัก เราก็ต้องระบุได้ว่าเราต้องการลดจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ สาม กำหนดเวลาในการทำเป้าหมายนี้ เพราะถ้าไม่ระบุเวลาจะไม่เกิดการลงมือทำ สรุป ลองมาเขียนเป้าหมายที่เราอยากมีสุขภาพดีกันค่ะ ฉันจะลดน้ำหนักจาก เจ็ดสิบ กิโลกรัมเป็น ห้าสิบ กิโลกรัม ภายในสิ้นเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงและอยู่กับครอบครัวไปนานๆ หรือ from X to Y by when for Y ลองนำไปใช้ดูนะคะ หากคุณชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตาม Learning Hub Thailand และแชร์คลิปต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะ